ผมรู้สึกสงสารเขามากกว่า ผมมองดูว่านี่เลยคือทนายความคนที่เป็นทนายความมันต้องมีวุฒิภาวะสูงกว่านี้มันเหมือนเด็กอะ บางทีก็ขับขับรถไปก็จอดรถอาเจียนออกไปเลย
เฮ้ย พี่จุ๋มเห็นข้อความแล้วพี่จุ๋มว่าไง
พี่จุ๋มก็เฉยๆจุ๋มแต่หากที่วิตกว่าตายไปแล้วจะหาผัวใหม่ทันหรือเปล่านั่นเอง
อ้าว
อยู่แค่ห่มผ้าเหลืองพุทธศาสนิกชนหลายคนเขาก็มองว่านี่คือพุทธหรือเปล่าที่ท่านพร่ำสอนที่ท่านนำคำสอนของพระพุทธเจ้าบอกว่าให้อย่ายึดมั่นถือมั่นถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วทำไมต้องมียศถาบรรดาศักดิ์มีพัดยศมีตำแหน่งชั้นเทพชั้นอะไรกันเยอะแยะมากมายเลยผมเลยงงเลย
มีเงินประจำตำแหน่งด้วย
ใช่
อาตมามองว่าพฤติกรรมของอีแพรรี่เนี่ยรู้ว่าพระมหาไพรวัลย์อาตมาเรียกอีแพรรี่ก็แล้วกัน มันเป็นการดิสเครดิตนะพระพุทธศาสนา
แต่คำถามคือมึงมีส่วนเอี่ยวอะไรในชีวิตของกูคะถึงมาตัดสินว่ากูเนรคุณหรือไม่เนรคุณอะไรเนี่ยอีชาตรี
จากเรื่องราวการเป็นดราม่าระหว่างแพรรี่ทนายธรรมราชอาจารย์จตุรนต์จนมาถึงทนายเกิดผลแก้วเกิดจากประเด็นเรื่องพระประพฤติชอบไม่ชอบกลายเป็นประเด็นเรื่องการบูลลี่กันว่าทนายเกิดผลเนี่ยเป็นโรคไตเฉยเลยวันนี้ครับเรามาพูดคุยกับทนายเกิดผลแก้วเกิดกันหน่อยสิวันนั้นหลังจากที่นักเกิดรู้ว่าเขามาโพสต์บูลลี่เรื่องอาการป่วยเนี่ยเป็นยังไง มันเฟลขนาดไหนมันรู้สึกแย่ขนาดไหนติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ นักเกิดสุขภาพนะนี่มันเป็นเรื่องสำคัญนะแต่ก่อนจะไปเรื่องสุขภาพมันมีวิวาทะกันเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีคนเข้ามาทับถมเรื่องสุขภาพนะเนี่ยผมถามความรู้สึกหน่อยความรู้สึกผมรู้แหละคนเห็นใจเยอะแล้วความรู้สึกนะที่เป็นคนโดนตรงเนี้ยมันเป็นยังไงตอนนั้นน่ะเห็นข่าวออกมาปุ๊บว่าเขามาบูลลี่อาการป่วยของน้าเนี่ย น้ารู้สึกยังไง
<coughs> เอาจริงๆนะ
นี่ถึงขั้นไอเลยเหรอ
ผมรู้สึกสงสารเขามากกว่า
ทำไมอ่ะ
คือผมไม่อยากจะเชื่อว่าคนที่ขึ้นชื่อว่าทนายความเพราะว่าคนที่จะเป็นทนายความได้ต้องมีวุฒิภาวะ
อืม
ต้องมีวุฒิภาวะแยกแยะออกได้ว่าอะไรคืองานอะไรคือเรื่องส่วนตัวอะไรคือปัญหาที่ถกเถียงกัน
อืม ครับ
แต่เขากลับแยกแยะไม่ออก
อืม
แล้วเขากลับเน็บแนมบลูรี่ใช่ไหมประชดประชันผมมองดูว่านี่เลยคือทนายความ
ครับ
คนที่เป็นทนายความมันต้องมีวุฒิภาวะสูงกว่านี้แต่การที่เขาทำแบบนี้มันเหมือนมันเหมือนเด็กอะ
อืม
คือกูจะเอาชนะ
อ่า
ด่ามึงไม่ได้กูก็ด่าพ่อมึงเหยียบพ่อมึงไม่ได้ก็เหยียบหัวเงาพ่อมึงอะไรประมาณเหมือนสมัยเราเป็นเด็กทะเลาะกัน
เออ เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
มันจะเป็นทำนองนั้น
สู้กูไม่ได้กูไปปล่อยกับพ่อกูปะล่ะ
ใช่เราคุยกันเรื่องปัญหาข้อกฎหมาย
ครับ
ไม่พูด ไปพูดเรื่องโรคภัยไข้เจ็บซึ่งคนทั่วไปเขาก็ไม่ทำกัน
อ่า อืม
คนทั่วไปเขาก็ไม่ทำกันโดยเฉพาะคนที่เป็นทนายความเนี่ยยิ่งไม่ควรจะทำผมก็เลยมองแค่ว่าพุทธิภาวะเขาต่ำเลยไม่รู้สึกโกรธ
ครับ เดี๋ยวไม่รู้สึกโกรธเลย
ไม่รู้สึกโกรธประกอบกับผมเองนี่มันผ่านมาเยอะละผ่านคนดูถูกผ่านคนเหยียดหยามผ่านอะไรคำพูดคำดูถูกเหล่านี้ผมได้ดีเพราะคำดูถูกคนมา
ครับ เคยนะเคยโดนหนักกว่านี้อีกเหรอ
โดยเยอะกว่านี้อีก แต่ไม่เคยโดนล้อว่าไตเสื่อม
ไอ้ไตเสียม
นี่เพิ่งเป็นก็เพิ่งโดนครั้งแรกแล้วเพิ่งเคยเห็นคนล้อเลียนกันแบบนี้
อันนี้โดนครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
ตกใจมากเลย
ผมแปลกใจและตลกมากกว่า
ทำไมเขาถึงต้องมาจับประเด็นนี้ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่คือเรื่องที่เขาถกเถียงกันมันไม่ใช่เรื่องผมคนเดียวและผมเองก็ไม่ได้ถกเถียงกับเขาคนแรกคนแรก
น้าไม่ได้นั่งในรายการด้วยแหละวันนั้นน่ะ
ใช่ผมก็พูดถึงเรื่องปัญหาข้อกฎหมายซึ่งเป็นปัญหาที่นักกฎหมายทุกคนจริงไหมนักกฎหมายทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความเห็น
ครับ พรบสงฆ์เนี่ย
พรบคณะสงฆ์เนี่ยซึ่งมีความเห็นที่แตกต่างจากกันและกันได้
ครับ
ผมก็ไม่ได้บอกว่าเขาผิด
ครับ
ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมถูก
ครับ
แต่ว่าความเห็นผมเป็นแบบนี้
แต่ผมอ่านแล้วก็คือน้ากระทืบเขาซ้ำนั่นแหละ ผมอ่านความเห็นนะ
ซึ่ง
แต่แต่มันเป็นความเห็นทางกฎหมายนะ
เป็นความเห็นกฎหมายแล้วก็เถียงกันเรื่องข้อกฎหมายซึ่งจริงหรือไม่จริงเพราะนาฬิกามันก็ไม่มี
ครับ ไม่มี
มันไม่มีนาฬิกา
มันไม่มีใครไปแจ้งความ
ใช่มันก็ไม่มีนาฬิกาแล้วก็
มันมันไม่มีใครโผล่ไปแจ้งนอกจากสำนักพุทธ
ใช่ครับ
มันเลยไม่มีฎีกา
มันไม่มี
อืม
มันมีนาฬิกาด้วยแล้วก็ไม่มีหลักหลักปฏิบัติด้วยเพราะฉะนั้นการตีความมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของนักกฎหมายแต่ละคนจริงไหมครับดังนั้นเขาก็มีมุมมองของเขาเราก็มีมุมมองของเราในมุมมองผมผมยกตัวอย่างไงเขาไม่ได้ยกตัวอย่างไงเขาก็บอกว่าแบบนี้ผิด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 
ครับ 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 อืม
ผมก็ยกตัวอย่างว่าไอ้การถกเถียงกันระหว่างพระกับพระตัวบุคคลกับตัวบุคคลเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวบุคคลนะ
ครับ
และคำว่า
คณะสงฆ์
คณะสงฆ์ คณะสงฆ์ย่อมหมายถึงองค์รวมองค์รวมตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ใช่ ครับ
นะครับถ้าภิกษุหนึ่งรูปก็ไม่ใช่คณะ
อ่า ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
แม้ว่าพรบคณะสงฆ์มาตราห้าจะใช้คำว่าหมายถึงภิกษุที่บวชใน นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าภิกษุองค์ใดองค์หนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ในความหมายถึงว่าอาจจะเป็นหมายถึงพระรูปใดรูปหนึ่งที่เป็นตัวแทนก็ได้
ครับ
ก็ยังเป็นความหมายในการตีความอยู่
ก็คือพอออกมาพูดอย่างนี้ปุ๊บมาเลย
มาเลย
โต้เรื่องกฎหมายเหรอเปล่า
ไม่
มาโต้เรื่องอื่น
ไอ้ไตเสื่อมมาเลย
ใจ เสื่อมอ่ะแล้วหลังจากนั้นมาปรากฏว่าทีนี้จากเดิมคนก็เป็นห่วงอยู่แล้ว
ครับ
คนเป็นห่วงหนักกว่าเดิมอีก
ครับ
คนโทรมาหาเยอะไหม
เยอะมากครับ
บอกว่า
มันเรื่องเรื่องสุขภาพทุกคนเขาก็เป็นห่วงเป็นกำลังใจให้อยู่แล้วแต่การที่ถูกทนายความด้วยกันบูลลี่
อืม
แล้วก็ดูเหมือนจะซ้ำเติมเรื่องโรคภัยเนี่ย
เออ
ทุกคนเป็นห่วงเรื่อง สุขภาพใจ
อืม
สุขภาพกายเป็นห่วงกันแล้วคราวนี้คงเป็นห่วงเรื่องสุขภาพใจว่าคนที่ป่วยอยู่แล้วเนี่ยเขาก็วิตกเขาก็มีความทุกข์กับเรื่องสุขภาพ
อืม คนที่วิตกมากกว่าต้องต้องถามว่าพี่จุ๋มอ่ะ
ใช่
พี่จุ๋มเห็นข้อความแล้วพี่จุ๋มว่าไง
พี่จุ๋มพี่จุ๋มก็เฉยๆพี่จุ๋มก็ไม่ได้พี่จุ๋มรู้ว่าผมสบายใจไม่มีปัญหาอะไรพี่จุ๋มต่างหากที่วิตกว่าตายไปแล้วจะหาผัวใหม่ทันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อ้าว พี่จุ๋มไม่ได้เป็นห่วงเรื่องไตเลย
เออ
เรื่องหาผัวแล้ว
พี่จุ๋มเป็นห่วงแค่ว่าอย่าเพิ่งตายนะเดี๋ยวจะหาผัวไม่ทันอะไรประมาณนี้
แสดงว่าไม่เครียด
ไม่มีใครเครียดครับ
ไม่ไม่เครียดตอนนั้น
ผมต้องฉีดยากระตุ้นเกล็ดเลือดเม็ดเลือดทุกวันพฤหัส
สัปดาห์ละเข็ม
โต๊ะจนกว่าจนกว่าจะพร้อมหมอถึงจะสามารถทำท่อเพื่อฟอกเลือดได้
อันนี้คือเหมือนถ้าร่างกายพร้อมหมออยากให้ฟอกใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่พอร่างกายยังไม่ได้
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะ
ก็ลำบากอยู่
แล้วตอนที่น้าไปตรวจสุขภาพอยู่ๆทำไมอยู่ถึงไปตรวจอ่ะตอนนั้น
เอ่
ที่รู้ข่าวว่าเป็นโรคไตอ่ะ
อ ตอนแรกมันไม่ได้เป็นโรคไต
เป็นโรคอื่น
ตอนแรกเบาหวาน
เบาหวาน
เหนื่อยก็เลยเหนื่อยก็เลยไปหาหมอเพื่อตรวจสุขภาพประจำปีปรากฏว่าเป็นเบาหวาน
ครับ อ่า
พอเป็นเบาหวานแล้วก็ก็รักษาเรื่อยมา แต่อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยผมผมขาบวมตัวบวมนอนไม่ได้เพราะว่าน้ำท่วมปอด
มัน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 บวมแบบ
บวมเป่งเลยบวม
น้ำท่วมปอดแม่เมียผมก็เป็นอาการนั้นแอดมิดเลยนะ
เออ น้ำน้ำ น้ำท่วมปอดผมนอนไม่ได้ผมว่าหลังจากนั้นผมก็ไปหาหมอปรากฏว่าผมเป็น ไตระยะที่สี่เลย
ไต
คือค่ากรองไตผมเหลือยี่สิบสี่ตอนนั้นอ่ะ
อืม
จากนั้นมามันก็ลงมาเหลือเหลือยี่สิบสองยี่สิบ
ยี่สิบสี่นี่คือต้นปี
ใช่ครับ
ที่ตรวจเจอ
ใช่ครับ
ผ่านมาครึ่งปีมันลงเรื่อยๆ
ตอนนี้เหลือสิบสองสิบสาม
อืม
มันก็เลยแบบ ไม่ขึ้นเลยมีแต่ลงกับลงอย่างเดียว
แล้วขับรถอย่างนี้มันจะอันตรายไหมเนี่ย มันเหลือไตทำงานน้อยๆอย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้ก็ยังขับได้นะ
ตอนนี้ยังขับได้
ตอนนี้ยังขับได้อยู่
น้าเคยเจอสภาวะขับไม่ได้บ้างไหม
ยังไม่เคยเจอ
ยังไม่หนักขนาดนั้น
แต่เคยจะเป็นลมในสารนะเคย
อ๋อ
ครับอยู่ๆผมวูบวูบขึ้นมาเลือดดื้อเลยนะหายใจไม่ทัน น้ำตาลตกหรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะโรคไตหรือเปล่าไม่รู้
ตอนซักค้านหรือว่ายังไง
กำลังคุยกันกับ
ไม่ได้ซักค้านด้วย
ยังยัง
คือคือคือคุณผู้ชมครับตอนซักค้านเนี่ยทนายจะใช้พลังงานเยอะมาก
ครับ
แต่ถ้าไม่ได้ซักค้านเนี่ยมันเฉยๆ
ครับ
ถ้าซักค้านแล้ววูบเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้
แต่แต่ยังไม่เคยเจอสภาวะตรงตรงนั้นเคยเคยเจออยู่สองสามครั้งก็คือสืบพยานเสร็จสิ้นแล้ว
อืม
ระหว่างรอเซ็นรายงานเนี่ย
ค่อยเป็น
ความดันขึ้นแล้วก็อาเจียนเลยก็วิ่งไปเข้าห้องน้ำอาเจียนออกมาเลย
ตอนนั้นนี่คือเบาหวานอย่างเดียว
ก็มาจากไตครับเพราะ
แต่ยังไม่รู้หรือรู้ยัง
ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นโรคไต
อ๋อ
บางทีก็ขับขับรถไปก็จอดรถอาเจียนออกไปเลย
เฮ้ยขับไปจอดเลยเนี่ยนะ
ก็อาเจียนมันพุ่งมาเลยนะครับ มันไม่มันไม่มีอาการที่จะควบคุมได้เลยนะ
โอ้ย นะอาเจียนบ่อยไหม
ตอนนี้ดีขึ้นพอเรื่องอาหารควบคุมอาหารไม่ไม่ให้มันเป็นพิษมากเกินไป
โอ้โหแล้วพี่จุ๋มไม่ตกใจเหรอตอนที่น้าจอดแล้วพุ่งอ่ะ
ตอนนั้นก็ตอนนั้นก็พากันงงอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร
อ่ะเมียก็งง
งงทุกคน
ผัวก็งงด้วย
งง
ลักกี้อ่ะ
ลักกี้ก็งง
<laughs> ลักกี้เป็นหมาที่นักเกิดเลี้ยงไว้นะ
พระชาตรีก็คงจะพูดได้ก็คงจะบอกว่าธรรมราชเอ้ยโยมจุดเธออาตมาหยุดแล้วคงจะพูดอย่างเงี้ยนะ
หยุดเถอะแค่นี้มันก็จะขุดหลวงพี่แล้ว
ครับ ก็เรื่องของพระผมก็มีข้อถกเถียงแหละเป็นเรื่องว่าผิดพรบคณะสงฆ์หรือเปล่าก็มีแค่ประเด็นนั้นแหละแต่ดูจากบรรยากาศวันนั้นนะตอนแรกก็ว่าจะชื่นชมธรรมราชนะ
อืม เออแว็บที่จะชื่นชมธรรมราชมันมาจากช็อตไหน
อืม เขาถูกด่าตั้งกูมึงตั้งหลายครั้งเขาไม่ขึ้นกูมึงแม้คำเดียวแล้วเขาก็ยังนิ่งอยู่นะไงไม่ว่าจะเป็นจตุรงค์ด่าหรือว่าแพรรี่ด่า
อ๋อ อืม
เขาก็ไม่ไม่มีคำว่ากูมึงย้อนกลับ
อ่าครับ
ก็ถือว่าเขานิ่งอะนะ
เขานิ่ง
แต่ว่าพอเขา
นี่คือสิ่งที่นะปลื้มทนายธรรมราชนะฟังไว้นะทนายธรรมราช
อืม ก็ยังมีความเป็นทนายความไงก็ยังสงบทนายก็ต้องแบบสติ ควบคุมอารมณ์ได้แบบนี้เป็นเรื่องที่ชื่นชมอยู่
อ่า ครับ
ในทุกสถานการณ์ใช่ไหมแต่พอเห็นจะเอาชนะค้าคานอย่างท่านทนายสงกรานต์เนี่ยท่านก็พยายามอธิบายนี่ก็จะถามไม่ได้ว่ามาตราไหนมาตราไหนอยู่นั้น
อืม
ซึ่งอย่างที่บอกกันว่าการนำเสนอสื่อมวลชนเนี่ยมันไม่ใช่การเถียงกันในศาล
ครับ
เรานำข้อเท็จจริงอธิบายให้ประชาชนฟังไม่ใช่เรื่องมาเถียงกันว่ามาตราไหนมาตราไหนยังไงเป็นยังไง
ครับ
เสร็จแล้วทนายสงกรานต์ก็พยายามหาทางออกทางลงบอกมัน ควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็ไม่ฟังใครผมก็เลยรู้สึกว่าเขามีทิฐิเกินเกินไปเกินที่จะ
อืม
เกินที่จะมีคนห้ามเขาได้ละ
ครับ
ปัจจุบันนี้ถึงได้รู้ว่าไม่มีใครเตือนเขาได้หรอก แถมไม่เตือนไม่ว่าจะมีคนพยายามบอกว่าเสียใจนะโผล่ออกมาด้านข้างก็มี
<laughs>
<laughs> ก็น่าจะไปด้วยกันนั่นแหละ
ผมผมผมนั่งดูเทปนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
พี่หนุ่มอ่ะถามธรรมราชอยู่ถามท่านธรรมราชว่าเคสพระไม่ดีเนี่ยด่าไม่ได้เหรอ
ครับ ครับ
เออผมผมผมนั่งดูเขาถามอยู่หลายรอบมากก็อามามึงอึ้งอ่ะ
อืม
แล้วพอพอถามว่าถ้าด่าได้แล้วจะผิดพรบคณะสงฆ์ไหม
อืม
ก็ตอบไม่ชัด
ก็ตอบไม่ชัดเขาก็ไม่ตอบเขาก็หลีกเลี่ยงไป
พอพอเนี่ยคือคนไม่จบกฎหมายมาเราเรื่องเดียวกัน
ครับ
ถามคำถามเดียวกัน
อืม
ถ้ามันตีความแบบเดียวกันมันต้องเป็นชัดเลยว่ามันผิด
ใช่
ถึงจะพระเลวก็ด่าไม่ได้
อืม
แต่ปรากฏเขาบอกเขาก็ยังอ้ำมึงอึ้งไม่ชัดว่าเป็นแบบไหน
คือก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่อง คณะสงฆ์เราต้องคุยกันตรงนี้ก่อนว่าเวลาที่ ประชาชนน่ะที่ผมยกตัวอย่าง ว่าถ้าพระขโมยของพระไปมั่วกับสีกา
ครับ อืม
พระ ต่อปากต่อคำกับประชาชนหรือฆราวาสและฆราวาสด่าทอเนี่ยเขาด่าใครด่าคณะสงฆ์หรือด่าพระ
เขาด่าพระบุคคลนั้น
เขาด่าพระ แล้วทำไมต้องตีว่าเป็นคณะสงฆ์
อืม
เพราะเจตนาเขาด่าใครเขาเจตนาด่าพระดูจากอะไร
ครับ
หลักกฎหมายง่ายๆคือดูจากเจตนามาตราห้าสิบเก้า
อืม
ประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าสิบเก้าว่าผู้ใดมีเจตนากระทำต่อใครล่ะ
ครับ
แล้วเขากระทำแบบนั้นอ่ะเขาไม่ได้หมายความว่าเขาเหมาความรวมไปถึง
คณะสงฆ์ทั้งประเทศ
คณะสงฆ์ ทั้งประเทศหรือคณะสงฆ์ที่ใดที่หนึ่ง เขาด่าพระชาตรีก็ไม่ได้หมายถึงพระลูกวัดในรัสเซีย
อืม
ก็ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องดูเจตนาการกระทำความผิดว่าครบองค์ประกอบภายนอกครบองค์ประกอบภายในไหม
อืม
เมื่อองค์ประกอบภายในเขามีเจตนามุ่งหมายที่จะด่าพระเพียงรูปใดรูปหนึ่ง
ครับ
โดยไม่ได้เป็นคณะสงฆ์มันจะเข้าไปพรบคณะสงฆ์ได้ยังไงในเมื่อไม่ไม่ผ่านองค์ประกอบภายในเลย
อืม
แต่ถ้าผ่านองค์ประกอบภายในตั้งใจจะด่าพระยกตัวอย่างง่ายๆถ้าสมมติว่าด่าพระองค์หนึ่งแต่พระองค์นั้นน่ะ มีลักษณะเป็นตัวแทน คณะสงฆ์
ครับ
เช่น ถ้าพาดพิงว่าพระองค์นี้รูปนี้รูปเดียวภิกษุรูปนี้รูปเดียวแต่มันทำให้ คณะสงฆ์ถูกใส่ความด้วยเช่น เจ้าอาวาสวัดนี้
อืม
มันสมรู้ร่วมคิดกับกรรมการวัด
อืม
เจ้าอาวาสรูปนี้ มัน ทุจริตในหน้าที่มันก็ทำให้พระทั้งวัดเสื่อมเสียเสียหายคณะสงฆ์เขาก็เสียหาย
อืม
หรือไม่ด่าเจ้าอาวาสก็ได้ด่าพระรูปหนึ่งก็ได้อ๋อพระกอไก่เหรอพระกอไก่เป็นเด็กเส้นเจ้าอาวาสรักเป็นพิเศษเจ้าคณะตำบลรักเป็นพิเศษ
เออ เออ
อย่าไปยุ่งกับมันทำอะไรมันไม่ได้หรอก
เออ
มันใกล้พระในรูปวัดอื่นพระขอไข่พระขอควายอาจจะเกิดภาพ ที่มีความรู้สึกว่าทำให้สงฆ์แตกแยก
ครับ
เพราะฉะนั้นถึงจะด่าตัวบุคคลก็ดีด่าองค์ด่าคณะก็ดีต้องดูเจตนาเขาด้วยว่าเจตนาเขาผ่านมาตราห้าสิบเก้าหรือยังเขาต้องต้องการที่จะด่าพระรูปใดรูปหนึ่งหรือทั้งคณะ
อืม นี่คือความแตกต่างเลย
นี่คือความแตกต่างเพราะฉะนั้นเป็นนักกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้ไปดูตัวตัวบทตัวหนึ่งเอาแค่มาตราห้าสิบเก้าผ่านหรือยัง
อืม ครับ
แล้วเข้าไปดูองค์ประกอบภายนอก
อืม
เพราะฉะนั้นผมมองว่าคุณไปดูแต่องค์ประกอบภายนอกของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์
ครับ
มาตราห้า แล้วท่องมาจำ
ครับ
มันไม่ต่างจากนกแก้วนกขุนทอง
ก็เอาเอาแค่ให้มันตรงตามคำที่ใช้เอาแค่คำว่าคณะสงฆ์เนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
มันตีความยังไงให้เป็นบุคคลคนเดียวก่อน
ใช่
อันนี้ประเด็นที่ถามเนี่ยมาดูง่ายๆเลยเนี่ย
อืม
แล้วอาจารย์จตุรงค์ก็มาสอนว่าเนี่ยพหุพจน์เอกพจน์อันนี้ผมยิ่งงงไปใหญ่นะ
ครับ
ตอนตอนอาจารย์อาจารย์อาจารย์พุทธศาสนามาสอนกฎหมายแล้วบอกเออเออมันก็ไปได้ไปเลยแต่เขาก็พยายามอธิบาย พระชาตรีที่มีเรื่องกับไพวันแพรรี่ที่เราเรียกกันเนี่ยเห็นแล้วมันมีประวัติโอ้โหประวัติทั้งไปยืมเงินมีประวัติคดีความกันเรื่องยักยอกที่อยู่เมืองไทยอีกแล้วก็ยังมีประวัติเรื่องไปถอดกล้ามโชว์วิดีโอคอล น้าเห็นแล้วนะน้าคิดว่ายังไงเรื่องเนี้ย
คือก็เห็นจากข่าวนะ ส่วนรายละเอียดข้อเท็จจริงมันจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้
นี่เอาง่ายๆพระเนี่ยเอาจีวรเอาจีวรออกเหลือแต่กล้ามอกโชว์ซิกแพคเนี่ยน้าคิดว่าเขาส่งไปทำไม
ส่งไม่ให้ใครล่ะ
ผมก็ไม่รู้เขาส่งไปใครแต่มันมีภาพออกมา
เอ่อถ้าสมมติว่าส่งให้พระด้วยกันมันก็อาจจะไม่แปลกแต่ถ้าส่งให้ญาติโยมมันก็ดูไม่เหมาะสมดูไม่สำรวมจริงไหม
มันมันดูแปลกเลยแหละจะส่งให้ฆราวาสก็แปลก
เออก็นั่นแหละคือเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่รู้อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยก็มีพระทั้งวัด ไปเข้าฟิตเนสอย่างเงี้ย
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
ก็เป็นข่าวไงครับ
โอ้
ที่เป็นข่าวที่พระพยอมก็ว่ามันไม่มันไม่สำรวม
อ๋อ ครับ
แต่ถามว่ามันผิดศีลไหมมันก็คงไม่ถึงขนาดผิดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าพระจะโชว์ซิกแพคสำหรับพระด้วยกัน
ครับ เออ
อ่ามันก็ไม่แปลกสมมุติว่าพระแนะนำกันว่าเออถ้าฉันอาหารแล้วทำให้ต้องอ้วนกลายเป็นโรคภัยไข้เจ็บ
พูดให้อ้วน ครับ
สู้ออกกำลังกายโชว์แบบนี้ถ้าทางถ้าเป็นสิ่งที่สื่อสารไปในทางที่ดีมันก็ทำได้แต่ถ้าสื่อสารไปในทางที่ไม่ดีเป็นอกุศลเนี่ย
เออ
อันนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่ง
อย่างเช่นถ้าไปทางเพศอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ถ้าไปทางเพศอย่างนี้
ไม่ได้
ใช่ครับ
แล้วออฟฟิศเปิดมาตั้งหลายปีมีเรื่องพระให้เล่าให้ฟังบ้างไหมในขอสักอันสิไม่ต้องเอ่ยชื่อพระนะ
ผมไม่เคยเจอพระกรณีแบบข้อที่จริงแบบพระชาตรีอะนะ ผมเคยเจอแต่พระที่มาร้องขอความเป็นธรรมว่า
อืม ครับ
รักษาการเจ้าอาวาสอยู่หลายปีแต่ไม่ได้รับการแต่งตั้ง แล้วก็มีการฟ้องร้องกันหลายครั้งหลายคราวจากเจ้าคณะจังหวัดเจ้าอะไรก็แล้วแต่รวมทั้ง
อืม ที่ที่โคราชปะเนี่ย
นั่น ต่างจังหวัดผมไม่จำจำไม่ได้หลายปีละจำไม่ได้ปีไหน เอ่อมันก็ทำให้ผมมองว่าเอ๊ะ คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพระ อยู่กับพุทธศาสนา
ครับ อืม
ซึ่ง แม้กระทั่งพระที่วัดไส้ทองอะไรก็แล้วแต่ที่เราเป็นข่าวกันเห็นๆอยู่
ครับ
ว่าการดำรงตำแหน่งการแต่งตั้ง ผมแปลกใจนะผมเป็นคนไม่ได้เคร่งเคร่งศาสนาผมก็แค่แปลกใจว่า
ครับ
ทำไมคนที่อยู่กับศาสนาถึงมีความรู้สึกว่ามีอัตตายึดติดยึดมั่น กับสิ่งเหล่านี้มากกว่ามากกว่าคำสอน
อืม ครับ
คือพอไม่ได้ตำแหน่งกับมหาทนายพอไม่ได้ความเป็นธรรมกับทำไมถึงกลายเป็นว่าจะต้องฟ้องร้องให้ได้
ฟ้องเจ้าคณะจังหวัดเลย
ใช่ก็เกิดมีความรู้สึกว่า
อืม
ตกลง ท่านอยู่ใกล้ชิดกับพุทธศาสนาในแก่นแท้
ครับ
หรือท่านอยู่แค่ห่มผ้าเหลือง
อืม
มันก็เลยทำให้ พุทธศาสนิกชนหลายคนเขาก็มองว่านี่คือพุทธหรือเปล่าที่ท่านพร่ำสอนที่ท่านนำคำสอนของพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ไม่ยึดติดให้ปล่อยวางให้อย่ายึดมั่นถือมั่น
อืม
แต่พวกท่านกลับยึดมั่นถือมั่นเองแถม
ครับ อืม
แถมทุกวันนี้ผมยังผมก็ยังสงสัยว่า ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วทำไมต้องมียศถาบรรดาศักดิ์มีพัดยศมีตำแหน่งชั้นเทพชั้นอะไรกันเยอะแยะมากมายเลยผมเลยงงเลย
มีเงินประจำตำแหน่งด้วย
ใช่ก็เลยเกิดความสงสัยว่าตกลง เราเราสอนกันแบบไหนฮะแต่ว่าพระทำไม่ได้
พระจะสอนโยม
เออพระสอนโยมบอกว่าอย่ายึดตำแหน่งอย่ายึดมั่นแต่พระกับยึดกับตำแหน่ง
แต่พระจะไปฟ้องเจ้าคณะจังหวัดแล้ววันนี้ขอบคุณทนายเกิดผลแก้วเกิดมากนะครับที่ให้เกียรติเรื่องนี้ต้องคุยเราเข้ามาสัมภาษณ์การเทปนี้อาจจะเป็นเทปแรกได้คุยกับแขกรับเชิญเก่งๆแบบนี้นะเทปหน้าอย่าลืมตามพวกเราต่อนะครับในช่อง
ใช่
YouTube ทนายคู่ใจแฟนเพจ Facebook TikTok ทนายคู่ใจของทนายเกิดผลสำนักงานอยู่ตรงไหนเนี่ย
สำนักงานผมอยู่ตรงถนนรัตนาธิเบศรนะครับ
มีแฟนเพจ Facebook
ทนายเกิดผลแก้วเกิดนี่แหละครับ
พิมพ์ใน Google ใน Facebook มันขึ้นมันมีของปลอมไหมเนี่ยมีปลอมเยอะนะของน้าเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็ยังหาตัวเองไม่เจอเหมือนกันบางที search ก็ไปเต็มไปหมดเหมือนกัน
เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ